สวัสดีค่ะทุกคนค่ะนะคะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคการผสมสี สาม ขั้น ซึ่งทุกคนจะได้ สิบ เฉดสี สิบ กว่าด้วยนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะมีขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่สอง แล้วก็ขั้นตอนที่สาม ซึ่งเป็นวิธีที่ถูกต้องหลายคนบอกว่าซื้อสีมาแล้วทำไมผสมสีแล้วไม่ได้สีแบบนั้นเลย แทบจะปา หลอดสีทิ้ง วันนี้จะมาไขข้อข้องใจว่าการผสมสีเราสามารถเล่นได้หลายเฉดสี ถ้าเกิดว่าเราผสมอย่างถูกต้อง พื้นผมอย่างถูกต้อง หรือวิธีทำแบบง่ายๆ เดี๋ยวไปเจอขั้นตอนนะคะ แม่สีจะต้องมีสามสีนะ สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง แล้วก็สีขั้นที่สองก็เกิดจากแม่สีที่ผสมกันนะคะอ่ะนะคะ สีแดงพี่ปุ๊กจะใส่น้ำเงินนะคะ แล้วก็ สีแดง ใส่เหลือง แล้วก็สีเหลือง ใส่น้ำเงิน ตัวนี้จะเป็นสีขั้นที่สองดูนะคะว่าจะเข้าตามทฤษฎีสีขั้นที่สองหรือเปล่าค่ะนะคะ นี่คนเลย เทคนิคคือ ต้องผสมให้เท่าๆกัน ขึ้นเป็นสีอะไรคะ เห็นไหม สีเขียว เหลืองน้ำเงินเป็นเขียวนะคะ ตัวนี้สีขั้นที่สอง แล้วก็เหลืองแดงเป็นสีอะไร อ่าอ่ามาแล้ว เป็นสีส้ม แดง เหลือง เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็ตัวที่สามแดงน้ำเงิน แดงน้ำเงินเป็นสีอะไรเอ่ย เป็นสีอะไรเอ่ย เห็นสีอะไรขึ้นมาแล้ว เป็นสีม่วง ทุกคนค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ แล้วก็เทคนิคสีขั้นที่สองนะ เราสามารถไปลดไปเพิ่มได้ และที่สำคัญสามารถไปลงบนพื้นผมที่เป็นพื้นผมเหลืองนะคะ หรือพื้นผมเหลืองอ่อนแบบนี้ได้ขึ้นอยู่กับสีที่ต้องการค่ะ เดี๋ยวระดับพื้นผมเดี๋ยวพี่ปุ๊กจะมาสอนคลิปหน้านะ ต่อไปเป็นสีขั้นขั้นที่สามนะคะ หลายคนทักพี่ปุ๊กมานะคะว่าทำไม Color Treatment ของพี่ปุ๊กนะคะ ถึงได้ผสมสีเยอะมาก แล้วทำไมทำง่ายนะ อันเนี้ยสามารถใช้หลักการการทำสีผมเหมือนกันทั่วโลกนะ อันเนี้ยสีขั้นที่สามเขียว กับเหลืองผสมกันดู ทุกคนดูจะเป็นเขียวตองนะคะ สวยมาก ตัวนี้นะเขียวกับเหลืองนะคะ ก็จะเป็นเขียวตองสำหรับใครที่ชอบสีผมสีนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากได้ตอง แบบนี้มากๆนะคะ ต้องลงบนพื้นผมเหลืองอ่อนแบบนี้สีจะออกมาสวยมากนะคะอ่ะสีต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำเงินกับเขียว น้ำเงินกับเขียว น้ำเงินสีลึกไม่ลึกนะคะ น้ำเงินสีลึกไม่ลึกนะคะ น้ำเงินจะเป็นสีที่ลึกมากนะคะ แต่เนี้ยเราผสมสีขั้นตอนที่สามให้ดูนะคะ ก็จะเป็นสีหยกหรือสีเขียวเข้มนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะได้สีเขียวเข้มแบบนี้ พื้นผมส้มก็พอนะสีต่อไปจะเป็นสีน้ำเงินกับสีม่วง นี่ น้ำเงินก็ลึกม่วงก็ลึกค่ะ ออกมาจะเป็นสีอะไรเนาะเห็นไหมนะคะ เป็นสีม่วงค่ะ สีม่วงเข้มสวยมาก สีนี้สวยมากนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ม่วงลาเวนเดอร์นะ ผสมทรีทเมนต์เข้าไปอัตราส่วนเท่ากันจะเป็นม่วงลาเวนเดอร์เลยค่ะ แล้วก็สีม่วงนะ แบบนี้ต้องใช้นะคะพื้นผมที่เป็นสีเหลืองอ่อนมากที่สุด อ่ะ สีแดง กับสีน้ำเงินนะ แดง กับ น้ำเงินออกเป็นสีแดงมะเมียวเป็นไงสวยมากสวยมากนะนะคะพื้นแบบนี้ลงบนพื้นผมสีส้มนะคะแบบนี้ก็ได้แล้วสีต่อไปเป็นแดงส้ม สำหรับใครที่ไม่ได้อยากได้ส้มมากให้ผสมแดงส้มนะคะสีก็จะเข้มเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวเหลืองนะแล้วก็จะช่วยขับให้ดูผ่องขึ้นเด้งขึ้นนะคะแล้วก็สูตรขั้นตอนที่สามขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นส้มกับเหลืองนี่เลยเหมาะสำหรับคนไหนที่ชอบเป็นสายแซบแต่ก็ดูพาสเทลหน่อยๆตัวนี้จะออกมาเป็น orange เลยสีนี้นะคะสวยมากอันนี้เป็นสีขั้นตอนที่ทั้งสามขั้นตอนเป็นสีพื้นฐานถ้าเกิดว่าเราจดจำสีทั้งสามขั้นตอนนี้เราสามารถผสมสีได้ทุกเฉดสีไม่มีแบบว่าสามารถผลิตสีใหม่ๆได้ตลอดเวลาขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการที่เราจะลงบนพื้นผมสีอะไรสำหรับสีนี้แล้วถึงจะสวยขอเป็นคลิปนะคะติดไว้ก่อนแม่สีจะมีสามสีแล้วก็แม่สีสามสีก็จะผสมเป็นสีขั้นที่สองสีขั้นที่สองผสมก็จะเป็นสีขั้นที่สามตัวหา Color Treatment ของพี่ปุ๊กนะคะมีทั้งหมดนะคะแปดสี ซึ่งสามารถผสมแล้วลงเองง่าย แล้วสามารถนะคะเป็นสี two-tone ทำเป็นไฮไลท์ทำเป็นสีซ่อนได้เยอะมาก อันนี้คือหลักการง่ายๆ ที่พี่ปุ๊กอยากจะให้ทุกคนมาลองเล่นกัน หยุดการที่จะโยนสีผมทิ้ง เพราะว่าเรามีความรู้ความเชี่ยวชาญเหมือนกับช่างผม ใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้าก็สามารถทัก inbox ได้เลย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามกันด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ